สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ C3 ในวันนี้นะคะนำเสนอเรื่องแปลกอยู่หนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเวลาที่คุณไปทะเลเคยกลัวไหมคะว่าจะโดนฉลามงาบเข้าให้ วันนี้นะคะซีมีชุดชุดหนึ่งชุดนี้ใส่แล้วฉลามไม่บุกค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือที่ชายหาดออสเตรเลียถือเป็นสวรรค์ของนักโต้คลื่น แต่ปัญหาใหญ่ของคนที่นี่ก็คือฉลามเยอะมากเลยค่ะ จึงมีข่าวคนโดนฉลามกัดบ่อยเลย คนเริ่มไปโต้คลื่นน้อยลง เพราะกลัวโดนงาบเข้าให้แบบไม่ทันตั้งตัว รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับปัญหานี้ ก็แจกทุนให้ภาคเอกชนช่วยกันคิดหาวิธีแก้ปัญหากันหน่อยว่าทำยังไงดี จนได้ทางออกมาเป็นชุดว่ายน้ำมหัศจรรย์ตัวแรกของโลก ความวิเศษคือใส่ชุดนี้ฉลามไม่กัดค่ะ เอาไว้สำหรับนักโต้คลื่นและนักดำน้ำใส่เลยแหละ หลักการเขาง่ายมาก เรียนรู้จากผลงานวิจัยว่าฉลามเป็นสัตว์ตาบอดสี เลยใช้วิธีง่ายๆ แค่เล่นกับการมองเห็นสีไม่ดีเท่านั้นเอง ที่เด็ดอยู่ที่ลายผ้านี่แหละค่ะทำให้ฉลามสับสน ใช้เวลามากกว่า สอง ปีในการพัฒนาเลยนะคะ มีการทดสอบร่วมกับสถาบันวิจัยทางทะเลของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลียแล้วว่าได้ผลจริงๆ แม้ทดลองเอาเหยื่อไปล่อก็ไม่มางาบ มี สอง ชุด สอง ลายด้วยกัน ชุดแรกใช้เทคนิคง่ายๆ แบบนักมายากล ใช้การหลอกตาเรานี่แหละค่ะ ลายสีฟ้าขาวเพื่อให้กลมกลืนไปกับน้ำทะเล พรางตาให้ฉลามมองไม่เห็นชั่วคราว ชุดที่สองใช้เทคนิคทางจิตวิทยา ด้วยการนำลายทางสีขาวดำ อันนี้ทำให้ฉลามเกิดอาการกลัวว่านึกว่าเป็นศัตรู จึงไม่กล้าเข้าใกล้ อันนี้ก็ work เพื่อให้ผู้ใช้มั่นใจทางทีมงานเตรียมนำชุดนี้ไปทดสอบที่ทางใต้ของออสเตรเลียและแอฟริกาใต้อีกครั้ง ในเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ถ้ายังไม่มีใครโดนงาบไปซะก่อนนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กันค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นตัวแทนประเทศไทยหนึ่งเดียวในอาเซียน ไปแข่งขันออกแบบสร้างบ้านประหยัดพลังงานที่ฝรั่งเศส ธุรกิจดิจิทัลบูม บริษัท ดี ทู ซี บริษัทลูก เอ็น ที ที Docomo ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือรายใหญ่จากญี่ปุ่นประกาศความร่วมมือกับบริษัท แม็กฟีว่า เอเจนซี่ไทย รุกโฆษณาและการตลาดบนมือถือในประเทศไทย Google ซุ่มพัฒนา Android ให้แปลภาษาแบบเรียลไทม์ได้เสมือนมีล่ามติดตัวตลอดเวลา รองรับ เจ็ดสิบเอ็ด ภาษาทั่วโลก คาดอีก สองถึงสาม ปีใช้งานได้จริง ทีวีดิจิทัลพร้อมออกอากาศจริงปลายปีนี้ สามสิบ ช่อง ส่วนกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลเริ่มขายปลายสิงหาคมนี้ Sony และ Panasonic ร่วมมือพัฒนาแผ่นดิสก์เก็บข้อมูลยุคถัดไป ความจุขั้นต่ำ สามร้อย กิกะไบต์ สูงกว่าแผ่น Blu-ray ถึง สาม เท่า คาดวางจำหน่ายอีก สอง ปีข้างหน้า Corning เปิดตัว Gorilla Glass เอ็น บี ที กระจกกันรอยสุดแกร่งรุ่นใหม่ เจาะตลาดโน้ตบุ๊กจอสัมผัส Android เปิดให้สแกนมัลแวร์ในตลาดโหลดแอป Google Play ตรวจสอบแอปที่ติดตั้งโดยไม่ผ่าน Play Store ได้ หากเจอแอปอันตรายจะทำการลบทันที กลับมาติดตาม C3 ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ